การกลับมาเกิดใหม่ในฐานะเทพแห่งการทำอาหารในญี่ปุ่น chapter สองร้อยห้าสิบหก บทที่ สองร้อยห้าสิบหก อัตราความก้าวหน้าที่น่าตกใจเศษสองส่วนห้า ลูกต้องอดทนนะ เมื่อมองไปที่เซียวเฉิงเซนจิคาวาดะก็มีสีหน้าแปลกๆเซียวเฉิงคนนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆดอกไม้จากศาลเจ้าเซนเกนถูกเซียวเฉิงเก็บมาและศาลเจ้าเซนเกนก็มอบให้เขาด้วยความเต็มใจ ช่องว่างระหว่างคนคนนี้กับคนคนนี้มันกว้างเกินไปมากเกินไป ในฐานะหนึ่งในผู้นำของวงการอาหารญี่ปุ่นรุ่นก่อนชินจิคาวาดะย่อมต้องการก้าวไปข้างหน้าและเขาก็หวังว่าศาลเจ้าเซนเกนจะยื่นไมตรีให้เช่นกันแต่ใครจะรู้ผลลัพธ์เขากลับไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามเสียแล้วจึงได้แต่เพิกเฉยหากไม่ใช่เพราะการถอนตัวอย่างชาญฉลาดในครั้งสุดท้ายเขาคงโดนศาลเจ้าเซนเกนตำหนิอย่างหนักแน่ๆคิดไปคิดมาก็เสียใจไม่ได้ อย่างไรก็ตามเซียวเฉิงไม่จำเป็นต้องให้เซียวเฉิงพูดเองศาลเจ้าอาซามาเปิดประตูอำนวยความสะดวกให้เซียวเฉิงโดยตรงมันคือต้นแบบตัวเอกในตำนาน หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วพูดถึงความตั้งใจของคุณมาเถอะครั้งที่แล้วคุณบอกว่าจะพิจารณาดูครั้งนี้ก็ควรพิจารณาดูอีกครั้งฉันอยากรู้จริงๆว่าศาลเจ้าเซนเกนเหมาะกับเชฟระดับสุดยอดแค่ไหนและคลาสฝึกอบรมก่อนสอบเป็นแบบไหน ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นแม้แต่คาวาดาชินจิศาลเจ้าเซนเกนก็อาจจะไม่ยอมปล่อยเสืออย่างเซียวเฉิงไปอยู่ในคอกแกะแต่ตอนนี้ศาลเจ้าเซนเกนกลับอยากให้เซียวเฉิงใส่กางเกงตัวเดียวกันและศาลเจ้าเซนเกนจะปฏิเสธเซียวเฉิงได้อย่างไร ทางศาลเจ้าเซนเกนเห็นด้วยแน่นอนข้าจะไม่และไม่สามารถห้ามเจ้าได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าอยากถามเจ้ามังกรที่แท้จริงของเจ้าได้ลงไปในสนามตื้นแล้วข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้มันใหญ่โตเกินไปนะพายุ ไม่ต้องห่วงฉันจะทำตัวเงียบๆตราบใดที่ไม่มีใครมารบกวนฉันฉันสัญญาว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันแค่ต้องการดูว่าหลักสูตรฝึกอบรมก่อนสอบสำหรับเชฟฝีมือพิเศษเป็นอย่างไรคุณอย่ากังวลไปเลย เมื่อได้ยินสิ่งที่เสี่ยวเฉิงพูดนายคาวาดะก็ได้แต่เชื่อในใจว่าสิ่งที่เสี่ยวเฉิงพูดนั้นเป็นความจริงแต่ถึงแม้จะเป็นเท็จก็ทำอะไรไม่ได้ในฐานะเจ้าของที่ดินศาลเจ้าเซนเกนไม่ได้ปฏิเสธเสี่ยวเฉิงแล้วคนนอกอย่างเขาจะพูดอะไรได้ หลังจากส่งคาวาดะชินจิออกไปแล้วเสี่ยวเฉิงก็มองไปที่ชิลี่และยิ้มให้มิยะอาซามาพลางพูดว่ามิยะฉันต้องรบกวนเธอให้ไปด้วย ไม่เป็นไรหรอกยิ่งกว่านั้นฉันก็จะได้กลับไปหาโอมิยะพอดี การกลับไปยังศาลเจ้าเซนเกนนั้นเปรียบเสมือนการกลับไปหาครอบครัวของอาซามะมิยะอาซามะมิยะที่เพิ่งเดินออกจากศาลเจ้าเซนเกนดูเหมือนเจ้าสาวป้ายแดงที่กำลังจะกลับไปหาครอบครัวพร้อมกับสามีของเธอ ทำไมคุณถึงมองดูเมเจที่ดูมีความสุขขนาดนั้น เซียวเฉิงทำหน้าสับสนพลางบอกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจความคิดของมิยะอาซามะเท่าไหร่ หลังจากถูกเซียวเฉิงฟ้องร้องอยู่ส่วนซึ่งถูกปลดฐานะเหลือเพียงคนรับใช้ตัวเล็กๆเห็นเซียวเฉิงแล้วก็ฉายแววดูถูกออกมาในดวงตา ในใจของอยู่ส่วนความประทับใจที่มีต่อเซียวเฉิงลดลงอย่างมากหากไม่ใช่เพราะแรงกดดันของหลัวเทียนอี้ด้วยนิสัยของอยู่ส่วนเซียวเฉิงคงถูกกำจัดไปอย่างแน่นอน ตอนนี้ในใจของอยู่ส่วนเซียวเฉิงได้กลายเป็นปีศาจร้ายของโลกนี้ไปโดยสมบูรณ์แล้ว การมีชีวิตอยู่คือการอยู่ในระดับขององค์การกระทำความชั่ว ดูเหมือนว่าฉันจะรู้สึกถึงความดูถูกเหยียดหยามของอยู่ส่วนแต่เซียวเฉิงไม่สนใจผู้หญิงคนนี้กล้าเข้าไปในบ้านโดยไม่ต่อสู้มาสองวันแล้วพอโดนเซียวเฉิงฟ้องผู้หญิงคนนี้ก็ยอมจำนน อย่างไรก็ตามผู้หญิงคนนี้แสดงออกว่าเก็บกดเพียงภายนอกเท่านั้นแท้จริงแล้วเซียวเฉิงมองเห็นว่าผู้หญิงคนนี้กำลังรอโอกาสอยู่ หาดอกไม้ พูดถึงเรื่องนี้แล้วดูเหมือนคุณยังไม่เคยลองชิมฝีมือการทำอาหารของฉันเลยคุณอยากลองชิมไหม เมื่อได้ยินคำพูดของเซียวเฉิงอยู่ส่วนจึงพูดอย่างเรียบเฉยว่าเจ้าคิดจะยื่นมือมาทำร้ายข้าหรือ งั้นคุณอยากลองดูไหมดูเหมือนเทียนอี้จะเริ่มชอบฉันแล้วเพราะเขากินอาหารของฉัน พอได้ยินเรื่องของหลัวเทียนอี้ร่างกายของอยู่ส่วนก็สั่นสะเทือนทันที ตกลงนั้นฉันจะลองชิมฝีมือการทำอาหารของคุณ กรุณารอสักครู่เซียวเฉิงเดินเข้าไปในครัวเพื่อที่จะทำความสะอาดผู้หญิงคนนี้เซียวเฉิงวางแผนที่จะให้ยาแก่ผู้หญิงคนนี้ในวันนี้เพื่อให้เธอรู้ว่าการไม่ตายหมายความว่าอย่างไร เหอเสี่ยวเฉิงไม่ใช่คนดีและไม่ใช่ผู้มีศรัทธา ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่รู้สึกว่าเสี่ยวเฉิงเก่งขึ้นเรื่อยๆในด้านการทำอาหารแรงบันดาลใจต่างๆดูเหมือนจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง หลังจากที่เขากลายเป็นสุดยอดเชฟได้ไม่นานเสี่ยวเฉิงก็รู้สึกว่าเขาสามารถก้าวไปถึงระดับเชฟหลินได้แล้ว ถ้าพูดแบบนี้ออกไปคงไม่มีใครเชื่อเลยสักนิดในเวลาไม่ถึงครึ่งปีไม่สิแค่ประมาณสามเดือนเท่านั้นคนที่ไม่ใช่ลูกศิษย์เชฟกลับได้ก้าวเข้ามาถึงระดับเชฟหลินดูเหมือนว่าระยะห่างจากเชฟหลินจะน้อยมากเสียด้วยซ้ำเซียวเฉิงเองก็ไม่อยากเชื่อแต่ถึงแม้เซียวเฉิงจะไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นพรหมลิขิตกลับมาถึงหน้าประตูบ้านเขาเองโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้ามิยะอาซามารู้ว่าเสี่ยวเฉิงคิดอะไรอยู่เขาคงรู้เหตุผลอย่างแน่นอน Chapter สองร้อยห้าสิบเจ็ด บทที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดปลาเหนือประตูมังกร เหตุผลหลักที่เซียวเฉิงอยากทำอาหารให้อยู่ซวนก็เพราะเซียวเฉิงอยากลองดูว่าฝีมือการทำอาหารของเขาจะห่างไกลจากระดับของลินแค่ไหนแม้ว่าเซียวเฉิงจะไม่รู้ว่าฝีมือการทำอาหารของอยู่ซวนเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือสายตาของอยู่ซวนต้องไม่ธรรมดาในฐานะองครักษ์คนสนิทของพระนางซูสีไซถ้าอยู่ซวนสายตาไม่ดีองครักษ์ของหลัวเทียนอี้ก็จะตาบอดไปเปล่าๆ ตรวจสอบสถานะปัจจุบันของคุณ และไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าของเซียวเฉิงเท่านั้นสูตรอาหารที่เซียวเฉิงคิดค้นขึ้นในปัจจุบันก็แตกต่างจากสูตรของคนคิดค้นในอดีตอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เซียวเฉิงทำคือการนำสูตรอาหารของเชฟเหล่านั้นมาดัดแปลงเป็นสูตรอาหารของตัวเอง สี่หนึ่งศูนย์ แม้แต่ผู้คิดค้นสูตรอาหารต้นฉบับเองก็ยังจำสูตรอาหารที่ตัวเองสร้างขึ้นไม่ได้แล้ว นี่เป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นไม่จำกัดอยู่แค่สูตรอาหารที่บรรพบุรุษคิดค้นขึ้นในอดีตอีกต่อไปแล้ว อยู่ส่วนเริ่มสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆว่าเสี่ยวเฉิงกำลังทำอาหารอะไรอยู่ข้างใน อยู่ส่วนที่ทนความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหวจึงเดินเข้าไปในครัวแล้วอยู่ส่วนก็ต้องตกใจจนพูดไม่ออก มันจะเป็นไปได้อย่างไรเปลวไฟนั้นเหมือนแมวเชื่องเชื่องมากในมือของเซียวเฉิง อย่างไรก็ตามอยู่ส่วนก็ค้นพบในไม่ช้าว่าอะไรผิดปกติการควบคุมเปลวไฟของเซียวเฉิงนั้นดูเหมือนการระเบิดได้อย่างไร ดวงตาของอยู่ส่วนเริ่มแปลกไปเล็กน้อยเมื่อมองเสี่ยวเฉิงตรงหน้าเขาก็ไม่รู้ว่าเสี่ยวเฉิงกำลังคิดอะไรอยู่จากนั้นอยู่ส่วนก็เดินออกจากครัวหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วโทรหาหลัวเทียนอี้ อยู่ส่วนเกิดอะไรขึ้นเหรอฝ่าบาทตัวตนของเซียวเฉิงข้าเพิ่งเห็นเซียวเฉิงใช้พลังระเบิด อยู่ส่วนกัดริมฝีปากพลางเล่าข้อเท็จจริงที่เขาได้เห็น ไฟระเบิดเหรอไม่ต้องห่วงหรอกอาเฉิงมีพรสวรรค์ดุจเทพการใช้ไฟระเบิดได้ไม่ใช่เรื่องแปลก ลัวเทียนอี้ไม่แปลกใจเลยความสามารถของเซียวเฉิงที่มีสัมผัสพิเศษและการที่เขาสามารถใช้การกระตุ้นให้เกิดการอักเสบอย่างรุนแรงได้นั้นอธิบายได้โดยสิ้นเชิง แต่ฝ่าบาทข้าพเจ้าเห็นร่องรอยการประชุมเรื่องอาหารจากเซียวเฉิงอีกฝ่ายจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาหารหรือไม่ คุณได้อ่านข้อมูลทั้งหมดของอาเฉิงแล้วคุณคิดว่าอาเฉิงเกี่ยวข้องกับอาหารหรือไม่ มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้ถ้าคุณยืนยันอย่างนั้นเซียวเฉิงกับกูเม่ก็จะต้องเกลียดกันอย่างสุดซึ้ง เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ตราบใดที่เจ้าดูแลอาเฉิงได้อย่างสบายใจว่าแต่อยู่ส่วนเจ้าได้กินอาหารของอาเฉิงหรือยัง ไม่เลยแล้วถ้ามีโอกาสลองไปชิมอาหารของอาเฉิงดูสิคุณจะได้เข้าใจอาเฉิงในมุมมองใหม่ ลัวเทียนอีวางสายโทรศัพท์เองส่วนอยู่ส่วนเก็บโทรศัพท์แล้วยืนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังเดินกลับเข้าไปในร้าน อาหารที่เสี่ยวเฉิงทำใกล้เสร็จแล้วมาโปเต้าหู้เสี่ยวเฉิงที่เดินออกมาจากห้องครัวได้นำเต้าหู้มาโปไปวางไว้ตรงหน้าอยู่ส่วน หลังจากที่คุณทานอาหารจานนี้เสร็จแล้ว ฉันหวังว่าคุณจะสามารถบอกฉันได้ว่าอาหารจานนี้มีดีอะไรบ้าง ไม่ต้องพูดมากเริ่มกินได้เลยอยู่ส่วนเองก็อยากรู้ว่าฝีมือการทำอาหารของเซียวเฉิงดีแค่ไหน เพื่อที่หลัวเทียนอี้จะได้เปลี่ยนนิสัยเซียวเฉิงหลังจากที่ได้ลองชิมแล้ว ฉันจะเริ่มเดี๋ยวนี้เลย อยู่ส่วนนำเต้าหู้มาโปวิเศษสีแดงสดใส่ปาก หลังจากนั้นราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวของอยู่ส่วนก็แข็งเทือกไปหมด รสชาติของมาโปเต้าหู้ที่สัมผัสปลายลิ้นนั้นสร้างภาพขึ้นมาไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นภาพจริง บูม ภูเขาไฟระเบิดลาวาร้อนพวยพุ่งออกมาจากภูเขาไฟ อู่ซวนอาบลาวานั้นรู้สึกถึงความร้อนระอุไปทั่วทั้งร่างกายเหงื่อเริ่มไหลออกมาเปื้อนเสื้อผ้าของอู่ซวน จนเสื้อผ้าแนบติดกับตัว เส้นโค้งอันสง่างามปรากฏให้เห็นทันที ไม่นานนักอยู่ซวนก็หลุดพ้นจากโลกที่สร้างขึ้นโดยเต้าหู้มาโป หลิน เมื่อมองไปที่เซียวเฉิงด้วยสีหน้าซับซ้อน ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ซวนไม่เคยเห็นอัจฉริยะมาก่อน แต่เช่นเดียวกับเซียวเฉิงเขาเองไม่เพียงแต่เคยเห็นเท่านั้น แต่ยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วยซ้ำถึงแม้ว่ามันจะยังดีมากอยู่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เต้าหู้หมาโปของเซียวเฉิงสร้างขึ้นบนปลายลิ้นของอยู่ส่วนนั้นไม่ใช่เจตนา แต่เป็นเพียงรูปแบบอาหารระดับลิ้นหรือเปล่า ยังบอกไม่ได้แต่คงไม่ใช่ระดับอาหารพิเศษอีกต่อไปแล้ว สัตว์ประหลาด อยู่ส่วนพูดคำนั้นออกมาอย่างไม่เกรงใจ ฮ่าฮ่าพอคุณพูดแบบนั้นผมยิ่งรู้ว่าทิศทางของผมไม่ได้ผิด ผมเลยยิ่งตั้งตารอที่จะได้สังหารศัตรูตัวพิเศษของผม ปลาตัวใหญ่และเบโกเนียเมื่อไหร่ ศูนย์จุดสี่ จะสามารถดึงดาบพิ้วของเขาออกจากฝักได้ และปล่อยให้นักฆ่าพิเศษหรืออาหารไลนิ่งนี้ได้เห็นเลือด อาเฉิงฉันเก็บของเรียบร้อยแล้วเราไปกันเถอะ เมื่อได้ยินสิ่งที่มิยะอาซามะพูดเซียวเฉิงจึงกล่าวว่าตกลงไปกันเถอะ ใช่ เมซาอาซามะมองไปที่เซียวเฉิงใบหน้าของเธอก็ตกใจขึ้นมาทันที ในสายตาของเมซาอาซามะคุณจะเห็นได้ว่าเหนือศีรษะของเซียวเฉิงมีแม่น้ำแห่งโชคลาภสีลูกพีชไหลเชี่ยวอยู่ จากนั้นก็มีปลาคาร์ฟสีทองกระโดดขึ้นมาจากแม่น้ำนั้น บินข้ามประตูมังกรแล้ว chapter สองร้อยห้าสิบแปด บทที่ สองร้อยห้าสิบแปด ทุกสิ่งในท้องฟ้าล้วนเจริญรุ่งเรืองและเสื่อมถอย บินข้ามประตูมังกรแล้วมิยะอาซามะกรีดร้องด้วยความตกใจเมื่อเห็นเครื่องรางนำโชคและปลาคาร์ฟสีทองที่อยู่เหนือศีรษะของเซียวเฉิง ดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยความตกตะลึง อะไร อยู่ส่วนอีกด้านหนึ่งก็กรีดร้องเช่นกัน มองไปที่เซียวเฉิงตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ในไม่ช้าอยู่ส่วนก็ปฏิเสธ เป็นไปไม่ได้เซียวเฉิงไม่ได้แตะต้องขอบเขตของมังกรอย่างแน่นอน แม้แต่ขอบเขตของตระกูลหลินก็ยังลังเลมาก ไม่ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ จากนั้นมิยะอาซามะก็ส่ายหัวและกล่าวว่าไม่ไม่มีอะไรผิดปกติกับตัวผม เขาปฏิเสธสิ่งที่พูดไปเมื่อครู่โดยตรง อาซามามิยะไม่อยากบอกอยู่ส่วนเกี่ยวกับดวงชะตาอาหารของเซียวเฉิง แต่อยู่ส่วนเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คนโง่ เขามองไปที่อาซามามิยะแล้วพูดว่าอาซามามิโกะฉันหวังว่าคุณจะอธิบายได้นะ ไม่ไม่มีอะไรไม่สนใจ อยู่ส่วนหรี่ตาลงมองเมยะอาซามาตรงหน้า ดวงตาของเขาค่อยๆจริงจังขึ้น ไม่มีอะไร อาซามามิยะยังคงตอบอยู่ส่วนด้วยคำตอบเดิม ใช่ มิยะอาซามารู้ว่าอยู่ส่วนคงไม่เชื่อแน่ๆ แต่เธอก็ไม่อยากบอกอะไรอยู่ส่วนจึงหันไปพูดกับเสี่ยวเฉิงข้างๆว่าอาเฉิงเราไปกันได้แล้วฉันแจ้งทางศาลเจ้าเรียบร้อยแล้วโอมิยายินดีต้อนรับเฉิงอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำพูดของมิยะอาซามาเสี่ยวเฉิงก็พยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่างั้นไปกันเถอะ แม้ว่าเซียวเฉิงจะสงสัยเช่นกันว่าประตูมังกรแห่งเทศกาลคริสต์มาสที่อาซามามิยะกล่าวถึงนั้นหมายถึงอะไร แต่เมื่อเห็นว่ามิยะอาซามะไม่ต้องการพูดอะไรเพิ่มเติมเซียวเฉิงจึงไม่ได้ถามต่อ โอเคไปกันเถอะ คุณก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้ว ผมยังมีเรื่องต้องจัดการอีก อยู่ส่วนพูดกับเสี่ยวเฉิงและอาซามะเมยะ ในระหว่างนี้ความปลอดภัยของเขาจะเป็นของท่าน อาซามะมิโกะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอกฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายอาเฉิงเด็ดขาด หลังจากที่อยู่ส่วนเฝ้าดูเสี่ยวเฉิงและอาซามะเมยะจากไปเขาก็กดหมายเลขของหลัวเทียนยี่ อยู่ส่วนเป็นอะไรหรือเปล่า หลัวเทียนอี้ยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้า แต่อยู่ส่วนเข้าใจแล้วว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของอีกฝ่ายนั้นมีให้เสี่ยวเฉิงเท่านั้น ไม่ใช่ให้เธอ พระจักรพรรดินีและเจ้าหญิงอาซามะเพิ่งตะโกนคำว่ายูเยโวหลงเหมินออกมา รอยยิ้มของหลัวเทียนอี้หายไปคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย ตกปลาข้ามประตูมังกรงั้นเหรอ ใช่เธอพูดอย่างนั้นหลัวเทียนอี้ขมวดคิ้ว ฉันเห็น เมื่อเห็นว่าหลัวเทียนอี้ทำท่าเหมือนจะวางสาย วูส่วนจึงรีบพูดต่อว่าโปรดรอสักครู่ฝ่าบาท แล้วว่าจะมีอะไรอีกล่ะ เมื่อกี้ฉันเพิ่งชิมอาหารของเสี่ยวเฉิงไป แล้วก็ได้ลิ้มรสชาติที่จับต้องได้เลย หลินหลัวเทียนอี้อุทานด้วยความประหลาดใจ ถึงแม้ว่ามันจะยังดูหยาบและเรียบง่ายมาก แต่ฉันเกรงว่ามันจะเป็นอย่างนั้น และนี่เป็นอาหารธรรมดาที่เสี่ยวเฉิงทำเล่นๆ ดังนั้นฉันคิดว่ามันเป็นไปได้มาก อะไรคือสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด หลังจากได้ยินคำพูดของยูส่วนหลัวเทียนอี้ก็ถามขึ้น เซียวเฉิงบอกกับผมว่าเขากำลังตั้งตารอที่จะได้ลิ้มลองเมนูเด็ดของตัวเอง ต้องค่ะใช่ไหม ฉันรู้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เลขที่ ก่อนที่อยู่ส่วนจะพูดจบหลัวเทียนอี้ก็ขัดจังหวะการสนทนาโดยพลการ โลกแห่งอาหารหลัวเทียนอี้วางสายโทรศัพท์จากนั้นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็โทรออกอีกครั้ง เคเลนฝ่าบาททรงมีพระราชดำรัสว่าอย่างไร พาเซียวหยวนมาที่นี่ ใช่ เซียวหยวนเป็นปู่ของเซียวเฉิงในตอนนี้หลัวเทียนอี้ต้องการพบเซียวหยวน ความก้าวหน้าของเซียวเฉิงเกินความคาดหมายของหลัวเทียนอี้ ดำดิ่งสู่ประตูมังกร อยู่ส่วนฟังไม่ออกว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร แต่หลัวเทียนอี้ก็ฟังไม่ออกเหมือนกันว่าประโยคนั้นหมายความว่าอย่างไร โชคชะตาด้านอาหารของอาเฉิงยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก น้ำเสียงของหลัวเทียนอี้แฝงไปด้วยความกังวลเล็กน้อย ทุกสิ่งบนท้องฟ้าล้วนเจริญรุ่งเรืองและเสื่อมถอย นี่คือทฤษฎีที่ไม่เปลี่ยนแปลงหลัวเทียนอี้กังวลว่ายิ่งโชคลาภด้านอาหารของเซียวเฉิงสูงขึ้นเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วผลกระทบก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งเขายืนอยู่สูงเท่าไหร่การล้มลงก็จะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น หลัวเทียนอี้เองก็เคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วในอดีต ดังนั้นหลัวเทียนอี้จึงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเซียวเฉิง ในเมื่อคนในศาลเจ้าเซนเกนเอาเปรียบโชคลาภด้านอาหารของมาโคโตะไปแล้ว คุณก็ต้องชดใช้ให้มาโคโตะด้วย หลัวเทียน สองร้อยสามสิบสาม อี้ไม่เคยขาดความเด็ดขาดและความมุ่งมั่นในตัว นอกจากจะแสดงบทบาทเป็นนักชิมอาหารน่ารักต่อหน้าเสี่ยวเฉิงแล้ว เธอยังเป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ในวงการอาหารอีกด้วย ใครบ้างจะไม่รู้ว่าจักรพรรดินีแห่งพันธมิตรเชฟมังกรนั้นเด็ดเดี่ยว อาเฉิงแค่เดินหน้าไปส่วนเรื่องอื่นๆข้างหลังฉันจะจัดการเอง ตูม มีคนมาเคาะประตู เชิญเข้ามา หลังจากที่หลัวเทียนอี้พูดจบประตูก็เปิดออกและมีคนสองคนเดินเข้ามาจากด้านนอก คนหนึ่งคือหลัวเคอเหลียนหัวหน้าอีกคนของจินอี้เหวยและอีกคนคือเซียวหยวนปู่ของเซียวเฉิง ฝ่าบาทโปรดให้เรานำไปไว้ที่นี่ ใช่ ด้วยความรู้สึกขอบคุณหลัวเทียนอี้จึงมองไปที่เซียวหยวนตรงหน้า